ถ้าเราสามารถขอบคุณความทุกข์ได้ ความทุกข์ใจจะลดน้อยลง มีนักธุรกิจคนหนึ่งเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก ตั้งใจทำงานขยัน จนอายุ 50 ทุกอย่างก็พรั่งพร้อมสมบูรณ์ มีเงินมีทอง สมบูรณ์แล้วหน้าที่การงานมั่นคง วันหนึ่งเขารู้สึกไม่สบาย จึงไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล เมื่อผลของการตรวจ แจ้งมาที่บ้าน เขารู้สึกสิ้นหวังมาก เขาป่วยเป็นมะเร็ง เขารู้สึก ว่าชีวิตนี้ ไม่ได้รับความยุติธรรม อุตส่าห์ตั้งใจทำงานทำความ ดีขยันหมั่นเพียรทั้งชีวิต สุดท้ายต้องตายเสียแล้ว เบื้องต้นเมื่อไม่ยอมรับเขาก็รู้สึกทุกข์ทรมานใจมาก นอนไม่หลับ กินไม่ ได้ เป็นทุกข์เหลือเกิน แต่เช้าวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น สะกิดใจว่าทุกๆวันพระอาทิตย์มันก็ขึ้นก็ตก เป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำ เราจะทุกข์จะเสียใจไม่ยอมรับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เวลาเรากลับน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวัน สุดท้ายก็เลยเกิดการยอมรับขึ้นมาป่วยก็รู้ว่าป่วยแล้ว ทำยังไงดีใช้เวลาที่เหลืออยู่ ซึ่งไม่ยาวนานนักให้เป็นประโยชน์ที่สุด จึงเริ่มหยิบสมุดขึ้นมาเขียน อยากขอบคุณใคร อยากตอบแทนใคร อยากขอโทษใคร อยากบอกรักใคร เขียนไว้เป็นตาราง แล้วก็ตั้งใจทำทุกๆวัน ไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น แบ่งปันคนอื่น ตอบแทนคนที่เคยเกื้อหนุนตัวเองมาในชีวิต บอกรักคนที่ตัวเองรักทุกๆวัน ในช่วงสุดท้ายของชีวิต มีคนมาเยี่ยมไข้ที่บ้าน ขณะที่คนป่วยกำลังนอนอยู่บนเตียงอยู่ มีคำถามน่าสนใจอยู่คำถามหนึ่ง ถามคนป่วย นักธุรกิจคนนี้ว่า ช่วงไหนเป็นช่วงที่คุณมีความสุขที่สุดในชีวิต นักธุรกิจก็ว่าช่วงที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิต คือช่วงที่ผมป่วย และยอมรับมันได้ แล้วใช้เวลาทุกวันในสิ่งที่ต้องการทำจริงๆ คนฟังก็รู้สึกสะกิดใจ คนที่มีความสุขที่สุดกลับเป็นคนที่ป่วย แล้วยอมรับมันได้ จึงบอกว่าจริงๆแล้ว ความทุกข์เองแม้เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการ แต่ถ้าเราเรียนรู้มันได้กลับได้ประโยชน์มาก คนนี้ค้นพบความสุขที่แท้จริงกับชีวิตในช่วงเวลาของความเจ็บป่วยนี้เอง ดังนั้นบางอย่างวิกฤต ถ้าเราใช้ให้ดีก็เป็นโอกาสได้ โอกาสให้เราเรียนรู้ชีวิต เข้าใจชีวิตได้มากขึ้น